น้ำก็เยอะ รู้สึกว่าสองวันนี้น้ำเยอะมาก เห็นไม่เห็นเลย <laughs> มัน แสงมันสะท้อนมันแยงตา เนี่ย ตัวแรกประเดิม ตัวแรกประเดิม แวบ นี่ไง ตัวประเดิมเลยตัวเนี้ย น้ำรู้สึกว่าน้ำจะลงแล้วนะเนี่ย ยังนิ่มๆอยู่เลยนะ ลมก็ ลมมันก็เปลี่ยนทิศไปทั่ว หนึ่งจะดูไงเนี่ยมองไม่เห็น อืม กดอะไรตรงไหนก็ไม่รู้ มองไม่เห็น แดดมันส่อง มั่วๆไปก่อนแล้วกัน ได้มาตวงแล้วน่าภูมิใจที่สุดเลย ไม่น่าจะได้ <laughs> มันกลับได้ รู้สึกว่าวันนี้น้ำเยอะมาก ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำทะเลมันหนุน น้ำเริ่มขยับลงตกนางลอยได้ไม่กี่ นาทีเดี๋ยวก็ต้องใช้ เบ็ดคันลอกแล้ว น้ำพอมันจุดแล้วมันลงเลย น้ำบนกับน้ำล่างมันดันกัน น้ำทะเลมันหนุนนั่นแหละ แล้วก็น้ำข้างบนลงมาเยอะฝนตกเยอะข้างบน ทางกาญจนบุรีราชบุรี เกิดเหตุการณ์ปลาน็อกน้ำก็เยอะ ตามชายหาดชายทะเลเพราะว่าน้ำจืดมันเยอะ ปีนี้หนัก นี่แหละภาวะโลกร้อน ขั้วโลกเหนือน้ำแข็งละลาย ก็มีผลกระทบ มาตาม ประเทศต่างๆ พายุก็ เข้ามาแต่ละประเทศจากที่ไม่เคยมีก็มี ทำให้เกิด อุทกภัยน้ำท่วม ทั่วทั่วทุกมุมโลก เยอะสุดก็น่าจะเป็นเอเชียนี่แหละ ก็ว่ากันไป ต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ช่วยเหลือกันไป แต่ลุงเหน่งว่ามันชักจะร้อนแล้วนะเนี่ย แดดแบบนี้เดี๋ยวเย็นๆนี่น่าจะ กระหน่ำอีกแล้ว นางลอยเอาไม่อยู่แล้วเลยต้อง ไปตก คันเบ็ดรอกซะแล้ว นี่ผ่อนเอ็นไปตั้งเยอะเลย เอาไม่อยู่แล้วน้ำมันลงมันลงเลยเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่ตามฤดูกาลแล้ว หน้าฝนหน้าฝนปีนี้แย่กว่าทุกๆปี เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป สภาวะ ระบบนิเวศมันก็เปลี่ยนไปหมดเลย เนี่ยทำให้เกิดปัญหา ช่วงนี้หากินทางน้ำก็แย่หน่อย อืด หาตัวยาก แต่เราก็ต้องสู้ต้องทนต้องดิ้นรนกันต่อไป เพื่อความอยู่รอด เรามาใช้เบ็ดรอกกันต่อ เบ็ดรอกนี่คันละเจ็ดสิบห้าบาท รอกตัวละสองร้อย รอกดีด้วยนะ ตัวสองร้อย คันนี้ก็ไม่ถึงสามร้อยทั้งคันทั้งรอกนะ แต่ถ้ารวมสายรวมอุปกรณ์ด้วยก็น่าจะ น่าจะได้อยู่ สามร้อย หรืออาจจะกว่านิดๆ เย็นไม่รู้ว่าลุงเหน่งจะได้ออกว่าตอนเย็น รู้สึกว่ามัน ร้อนจัด พอร้อนจัดแล้วเมฆเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนเย็นมันก็จะตก เป็นอย่างนี้ตลอด ไม่ตอนเย็นก็มืด มันจะมีน้ำให้ตกกุ้งได้ก็ช่วงช่วงเย็นนี่ช่วงหนึ่ง ประมาณตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป แต่ก็ต้องเค้นหาก็น่าดูแหละ กุ้งมันกระจายว่าน้ำเยอะกุ้งมันกระจายมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่ม กระจายไปทั่ว ไปไหมไปจุดตรงไหนโชคดีก็เจอกลุ่ม เยอะเยอะหน่อย แต่มันจะไม่เยอะมากหรอก กลุ่มหนึ่งเยอะๆก็น่าจะมีสักห้าตัวสิบตัวนี่แหละ ดีไม่ดีก็ไม่ถึงนะ หมุนไปไหนดีเนี่ย นี่สวยงาม โทรศัพท์กดไปไหมเนี่ย อ๋อ นี่ก็กดไม่ไป สวยงามสวยงาม ต้องวัดมันส่งเดชนะ ไปยกนิ่มๆไม่ได้กินมันอีก ชอบความรุนแรงนิดนึง น้ำข้างบนลงมาเยอะน้ำเริ่มจะแรงแล้วเนี่ยลงแป๊บเดียวจะแรงอีกแล้ว ตกได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องหยุดแล้วเนี่ยน้ำเริ่มจะแรงแล้ว เดี๋ยวลองตู้ตู้ดูก่อน ลองตื้อๆดู เผื่อจะได้เพิ่ม แต่ก็ส่องมองไม่ค่อยเห็นไอ้ปุ่มปิดเปิด <laughs> กล้องเลยอะ เรือขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ ถ้ายังไม่กินข้าวมาก็จะ กินสักชามนึงแหละ สามสิบบาทไม่แพง อร่อยด้วยเจ้านี้ เสียดายอิ่มข้าวแล้ว นี่ไง <laughs> กลายเป็นปลากด โหนมงด้ามพายทีอืม ได้ตกใจได้ไปไกลๆ คลิปนี้ก็คงจะไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม น้ำน้ำเยอะแล้วก็น้ำแรงด้วยตอนนี้ ลุงเหน่งก็ต้อง ขอลาไปก่อนในคลิปนี้เอาไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่ไหวไม่ไหว น้ำน้ำเยอะมากน้ำข้างบนลงมาด้วย น้ำข้างล่างก็แรงเกิน สู้ไม่ไหว น้ำมันไม่เหมาะสม น้ำมันไม่เหมาะสมกับ ตะกั่วที่เราถ่วงไป เอาไว้คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่กันแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ลุงเหน่งก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ